สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามจ้า ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมแนวทางและก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยจ้าฮานอยมัดรวมมื้อนี้วันที่ยี่สิบ วันพฤหัสจะเดือนหกเดือนมิถุนายนจะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนสิไปรับชมฮานอยมัดรวมวันที่ยี่สิบก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของมื้อวานจะวันที่สิบเก้าสำหรับฮานอยมัดรวม น้อยมัดรวมเมื่อวานเด่นไปที่ หนึ่งเจ็ด วิ่งรูดจ้าสำหรับผลรอบแรกเฉพาะกิจบน สี่ห้าสอง สองตัวล่างห้าศูนย์รอบเฉพาะกิจรอบแรกผ่านไปเนาะ สำหรับรอบพิเศษจะโบนออกเจ็ดแปดสอง อ่าผ่านไปจ้ะ สำหรับ ของเฮามีเจ็ดสองมาแปดสองสำหรับเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดอยู่หลักร้อยนะจะรอบพิเศษสำหรับสองตัวล่างรอบพิเศษศูนย์หกเข่าตัวเน้นเต็มเต็ม หกศูนย์อยู่ในชุดกันจ้า สำหรับรอบ ปกติจ้า ห้าเจ็ดหก อ่าห้าหกเจ็ดเราจะโอ้โหเลขเรียง ห้าหกเจ็ดนี่ ชุดเด่นของเฮามีเจ็ดแต่บริจับเจ็ดหกจากเขาเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดสำหรับชุดเด่นสำหรับชุดกันของเฮา หกเจ็ดกับบริจับให้เนาะจ้ะโอ้โหมาหกเจ็ดเลยเนาะเลขพี่น้องเลยเนาะจ้ะตรงๆกันเลยทีเดียวแต่บ่ได้จับให้เนาะจ้ะทั้งชุดเด่นชุดกันเจ็ดหกหกเจ็ดเนาะจ้ะอือหือ สำหรับสองตัวล่างรอบ ปกติจ้าสามเจ็ดเข้าไปที่เจ็ดสามตัวเน้นเต็มเต็มชุดเด่นจ้ะเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดมา สำหรับรอบ Vip บนสามสองแปดมาตัวเดิมสองแปดสองเด้งเลยจะรอบพิเศษกับรอบ Vip เนาะ สำหรับสองตัวล่าง Vip ศูนย์หกอ่าศูนย์หกกับสองเด้งเนาะจะอยู่ในชุดกันเน้นๆจ้าหกศูนย์ ตัวเน้นเต็มเต็ม สำหรับชุดสามตัวของเฮามื้อนี้บ่ไก่บ่เคียงเราจะพลาดไปอ่านี่คือผลสรุปฮานอยมัดรวมของวันที่สิบเก้าจ้าตามนี้เลยจ้าสำหรับมื้อนี้ก็ตามกันต่อลุ้นกันต่อจ้ากับแนวทางฮานอยมัดรวมของวันที่ยี่สิบจ้าก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เขามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอจะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปแต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าบ่สิเป็นฮานอยหุ้นนิเคอีหุ้นห้างเซ็ง หุ้นดาวโจนส์รอบปกติถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวจ้าแนวทางลาวพัฒนา แนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้า อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ ลุ้นฮานอยกันต่อนะจ๊ะมื้อนี้ฮานอยมัดรวมเด่นไปที่ศูนย์กับสามวิ่งลูดจ้า สำหรับศูนย์จับคู่ไปที่ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์สอง สามจับคู่ไปที่สามห้า สามเจ็ด สามหก สามสอง สำหรับตัวกันจ้า เก้าอ่าเก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าหก สามศูนย์อ่า สำหรับสามศูนย์นี่คือคู่เด่นอยู่ชุดกันจ้าสำหรับสามตัวจ้า สามศูนย์สอง สามศูนย์ห้า ศูนย์สามหก ศูนย์สาม เจ็ดจ้านี่คือสุดสามตัวบนมือนี่จ้าสำหรับฮานอยมัดรวม ตัวเน้นจ้าขอเน้นไปที่ ศูนย์สามหก สุดสามตัวสามศูนย์สอง ตัวกันเน้นไปที่เก้าห้าตามด้วยเก้าหก เด่นสามรูดสามเน้นไปที่สามหก สามห้า เด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์เน้นไปที่ศูนย์เจ็ดตามด้วยศูนย์สองจ้า ฮานอยมัดรวมนี่คือสี่น้อยจ้าเฉพาะกิจถึง Vip จ้า หรือว่า พี่น้อง เอฟ ซี มักอยู่ในรอบใดมื้อนี้จดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้าเผื่อมีตัวมักตัวชอบ จังคอยตามจ้าอ่ะถ้าบ่มีตัวมักตัวชอบก็คือปล่อยผ่านได้เนาะจ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางจากแนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้า ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า